เจ้าภาพน้อย ต่อไปนี้ก็จะอยู่ร่วมกันจะมีเงินมีคำวันแสนวันหมื่น
อะ
ต่อไปนี้ครอบครัวจะชดชื่นอยู่กันราบรื่นต้อยกันตลอด
น้อยเดน้อยน้อยเดน้อยน้อยเดน้อย
นายนั้นแล้วบอกว่าปีแดงก็ตกยากมาหมื่นบาเดียวจะเดินขอไม่เงินเหลือเก่า
พี่รัก พี่แอแล้วแม่เลี้ยงแดงเปิ้นถึงว่าดูแควนเป็นเศรษฐีร้อยล้าน
ต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวย
เปิ้นว่าลูกแม่ผันเปิ้นเป็นที่อวดอ้างขอบคุณนักและเป็นน้ำใจแม่เลี้ยงรักซ้ำเป็นพี่เก้า
ครับเนี่ยคนนี้เนี่ย
พี่เจ้าแล้วอย่าบอกกันไปมีแม่เลี้ยงแดงกับแม่เลี้ยงแอเปิ้นได้ดูแลสามคนสามนอ้
โอ ต่อไปนี้ก็จะมีความสุขกันตลอดครับ
เจ้า อันนี้แม่เลี้ยงรักแล้วเพิ่นก็เอามาปั่นขอบคุณรางวัลบ้านเฮาแต่นอกแม่เลี้ยงรักเปิ้นได้มาพอ
เดี๋ยวเฮ้ย
สตางค์เปิ้นเต็มกองเต็มโก
โอ้ไม่ละ
ด แถมกำอันนี้ห้องเจรักกำเดียวอย่าปั่นรางวัลนะเจ้าเก้าเจ้ากันเปิ้นจะเอามาฝาก
ก็ยังปีแดงทุกหนักมาหลายปีประเดี๋ยวก็เปลี่ยนเศรษฐีจะสบายหลายล้าน้
เจ้า เอ ยเอาละไอ้โจเอาละเฮ้ย
โอ้โห
เอาละเอาไอ้โจ
แต่ก่อนเลี้ยงหมูก็มาตุกอยากมันนะประเดี๋ยวสมหวังก็อย่ามาดีใจ
อาละวา
เมื่อแต่ก่อนเอารถพ่วงขึ้นล่อง แดดจะฮ้อนก็ว่าบ่เป็นใด
อาละวา
เอ้ยแม่ไรเพราะกำลังใจน้องลาคนเก่ง
สุดยอดแม
พ่อเป๋
่
นะครับ
ขอบคุณเจ้า
เพราะว่าบุญดูแลมันดา
เจ้า
พี่แดงก็บาดใจคนเบ่งเป็นคนขยันและก็เป็นคนเก่ง
อาละวา
บาเดียวก็ได้ม้วนขนาด นอนในบาเดียวได้อยู่แบบสุขสบายงอนกี่นายตุกใบตุกบอน
ชีวิตคนเฮาก็มีความแปรผันมีสิ่งดีงามสุขใจเตียงเต้า
โอ้ ดีใจด้วยเนอะเพื่อนเนอะแต่ก่อนได้ทุกข์ได้ยากได้ลำบากเพื่อมารดาตอนนี้ได้รับความสำเร็จแล้วเนอะ
แม่เลี้ยงแดงมันมีของมีเข้าอายุเป็นที่เล่าอยู่ที่เก่าบ่ไหว
ครับ เอ้ยไหวไหว
บ้านเฮาเปิ้นช่วยกันเต็มที่มาวันนี้สุขอุ่นสบาย นอพี่นาขอบคุณนะเมตตาเปิ้นจะลาเมื่อก่อน
ฮะ อ๋อครับ ดีๆพี่น้องป่าผ้าเนอะมีแฟนหรือยัง
จะโอ้ไปว่าลูกไม่ใช่หรอ
ฮะ
บ่มีซ้ำ
โอ้บ่มีสามี
ปากมาผ้าแม่ห้องสอน
โอ้